ตำรวจบุกค้นบ้านเพนกวิน แกนนำนักศึกษา รื้อดูยันใต้เตียง หาสิ่งผิดกฎหมาย จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดนำกำลังเข้าทำการจับกุมนายพิริศหรือเพนกวิน นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และแกนนำเยาวชนปลดแอกตามหมายจับศาลอาญาหลังจากเป็นแกนนำขึ้นปราศัยในการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นในเวลาต่อมานางสาวภาวินีชุมศรีทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนกล่าวภายหลังเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งพลตำรวจโทภัคพงศ์ได้มาชี้แจงกับนายพิริศถึงขั้นตอนดำเนินการต่างๆก่อนนำตัวไปฝากขังศาลอาญารัชดาตามกำหนดในช่วงเช้าของวันนี้เบื้องต้นได้รับแจ้งว่าตำรวจไม่สั่งค้านประกันตัวในชั้นสอบสวนแต่ยังไม่มีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรขณะเดียวกันยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจพาตัวนายบอลเพื่อนสนิทของนายพิริศนำหมายค้นศาลอาญาลงวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาไปตรวจค้นบ้านพักของนายพิริศที่ย่านรังสิตโดยมีเพื่อนกับทนายความไปเป็นพยานร่วมค้นทั้งนี้จากการสอบถามนายพิริศเจ้าตัวยังสบายดีได้รับแจ้งจากตำรวจว่าไม่สั่งคัดค้านการประกันตัวและเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 15 สิงหาคมทางชุดสืบสวนได้นำหมายค้นไปตรวจสอบบ้านเลขที่ 114/36 หมู่ 18 หมู่บ้านนวลตอง ตำบลคลอง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีโดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงซึ่งเป็นบ้านพักของนายพริศโดยมีนายชนินอายุ 20 ปีและกลุ่มเพื่อนของนายพริศจำนวน 10 คนทำการนำเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจค้นตามหมายค้นและได้มีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook ของณัชนนท์ซึ่งเป็นเพื่อนของนายพริศโดยไม่พบสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางออกมาจากพื้นที่ดังกล่าวโดยทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย